สายเมืองอาจารย์ชัยไว้ใจได้ เก็บทุกเม็ด เก็บทุกตัว เก็บไม่ให้เหลือ <laughs> กับอาจารย์ชัย โอเค เอาละครับผม โอ้ ฟ้อนใส่เลยครับ บาดนี้ได้ฟ้อนเลยมื้อนี้ โอ้
แต้มสามแล้วพี่น้อง
ไป มาทุกคนไปดูกัน อาจารย์ชัยมาเอานกมาฝึกซ้อมนะครับ นี่ วันนี้มาฝึกซ้อมที่สายเมือง เห็นไหมทุกคน ดู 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 อยู่ในป่าละเมาะละแมะนะครับ
เสียงพะเนียดลั่นเปี้ยเลย
โอ้ เสียงพะเนียดจังได๋ก็
ลั่น
เสียงพะเนียดลั่นเปี้ย
ข้าไว้ข้าหูละ ไปเบิ่งก่อน
อยู่ อยู่ อยู่ครับ ผมเห็นละ อยู่ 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 อยู่ในป่า อยู่ในป่า
ฝนแตกสะ อีแตกจวก ตาเหลือกแมด แมด แมด เออ เอ้ย คือเก่าหั่นล่ะ
หมานคือเก่าเนาะ
หมานคือเก่า
ตัวไหนครับ ตัวไหนชื่ออะไร
เจ้าแป้ว
เออ นี่เจ้าแป้วครับผม สุดยอดนกต่อมา ว่าเข้าไปนำเด้อ
เออ อยู่หั่นละ
เป็นคือฝนสิตกนี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับสภาพไม้ ข้างทางครับ แต่ว่าก็ใส่นำต้นไม้ครับ ไอ้มีฮังมิมบ่ ซองมึงเนี่ยบ่หยัง คือเป็นแต่มีฮังมิมแท้ นี่นะครับ ทุกคนก็รอดูแป๊บนึงนะครับ ผมไม่เดินเข้าไปครับ มันรก เดี๋ยวรอให้อาจารย์ชัยเอาออกมาดูตัว เหมือนฝนจะตกเลยนะครับทุกคน นี่ปล่อยๆ มาแล้ว โอ้ ไต่อึ่งเด้อ ไต่อึ่ง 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 โอ้ อยากกินต้มอึ่งเด้อวะ มาแล้วครับทุกคน ดูดิ ดูดิ ทุกคน ดูดิ โอ้ เมียบเอเลสครับ เมียบเอเลส เอาอยู่นั่นละ อยู่นั่นละ มุมกล้องบ่ได้ เออ อุ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ ดูดิ แม่ง
ขนเพิ่งเวิร์ด
นกแข็งแรงนะครับ ดูดิ
ดิ้นแรง ดิ้นแรง
โอ้ นี่เชลยของเจ้า
เจ้าแป้ว
เจ้าแป้วครับ ดูดิ ถ้ากันเอาเชือกอันนี้เส้นน้อยโพด มันหัดนก
แป้วครับ เจ้าแป้ว
นี่ ตัวนี้เสียงเล็กนะครับ นี่ สวยสวยสวย นี่คนต่อได้ เออ มาแล้วครับผม เป็นแต้มที่เท่าไหร่ เป็นแต้มที่เท่าไหร่ครับ
แต้มที่ 3 วันนี้ครับ
เออ ดูพะเนียดครับทุกคนดูดิ
แต้มที่ 3 วัน
สองทางนะครับ สองทาง เป็นคอนไม้นะเนี่ย เป็นคอนไม้มันปะ นี่เป็นขอนไม้ที่
ไม้แกะสลัก
แกะ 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 ค่อยใช้เครื่องแกะ แกะ แกะเอา แล้วก็เอาเถาวัลย์มาพัน แล้วก็หยอดกาวเข้าไป นี่ครับ โอ้ เชลยสายเมืองอาจารย์ชัยไว้ใจได้ เก็บทุกเม็ด เก็บทุกตัว เก็บไม่ให้เหลือ <laughs> กับอาจารย์ชัย โอเคครับทุกคน มันๆ แล้ววันเนี้ย โอ้